แล้วอ้อมมันไม่เห็นเดินมาเลย
เราลื่นด้วยเมื่อกี้ ผู้ก็แนะนำนี่เลยนะคะ ski bus ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลื่นจ้าทุกคน <laughs> เมื่อกี้คนข้างหน้าลื่นแล้วเราไม่คิดว่าเราจะลื่น
ไปเด้อ
หนาวมากเลย
เออหนาว
เราต้องไปตามอ้อมใช่ไหม
ใช่มึงอะตัวโล่งอะมึงไป
อ่ะโอเคได้ ไปตามเพื่อนก่อนนะคะ อ้อม ฮะ ในเมื่อเรามาถึงที่นิเซโกะแล้วนะคะทุกคนเป็นไงคะ
จริง จริงจริงจริงๆความหนาวคืออยู่ในเลเวลโอเค แต่เราว่าแบบมันช่วงเนี้ยหิมะตกทุกวัน และคือเช็คสภาพอากาศแต่ไม่เอาหมวกลงมา
และนี่คือคุณไปฝรั่งเศสปารีสเหรอคะปารีสนะคะ
ใช่ค่ะ ดูการเดินก่อนนะคะ
เอมิลี่ in Paris นะส่วนคนนี้ก็ พาเพื่อนมา มาธุรกรรมลำบากนะคะ ลากกระเป๋ายาวๆลงเนนไป
ที่ ที่ที่เช่าสกีกับสโนว์บอร์ดอยู่ข้างบน อย่าง
ใช่
คนคนนั้นน่ะข้างหน้าเขาอะคนญี่ปุ่นคนนั้นน่ะเขามาพร้อมกันแล้วเขาไม่มี snow ใช่ป่ะสโนว์บอร์ดใช่ป่ะเขาน่าจะแบบเช่ามาจากข้างคือเดินไปเอามาก่อนอะแล้วเขาก็เดินลง
ของเขาน้อยไง
ใช่แต่ของเขาน้อย
ใช่ แต่เราของเยอะ เธอจะไปเอาเลยไหมล่ะ ไม่ได้ เราก็เลยต้องไปที่พักก่อน อ่า โอเคนะคะ หลังจากที่เรามาถึงกันที่เมือง นิเซโกะนะคะ ทุกคน ผู้ก็จะพาทุกคนไป ที่พักในราคาไม่แพงนะคะ เป็นห้องพักสไตล์เสื่อทาคามิแบบญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งปกติในเมืองนิเซโกะ town เนี่ยนะคะ ราคาที่พักจะสูงค่ะ เป็นอันที่รู้กันนะคะ ตอนนี้ก็พาพอเราลงรถบัสนะคะ ที่
เปียกนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ เปียก
HirafuWelcomeCenter นะคะ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยค่ะ เดินประมาณห้าหกร้อยเมตรนะคะ พาเพื่อนทรมานค่ะ แล้วเราก็จะไปที่พักเรานะคะ อ่านตามภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก มันจะชื่อ LodgeKoropukkuru ใช่ไหมมันอ่านอย่างนี้ป่ะ
โคโล
หลอด
ฟุกุรุเหรอฟุกุโรฟุกุโร
ไม่รู้อะ เออ อ่ะ ขอภาษาญี่ปุ่นอีกรอบ
ฟุกุโรไม่รู้จำชื่อไม่ถ้าถ้าน่าจะใช่น่าจะฟุกุโร
อ่ะโอเค ประมาณนั้นนะคะ ก็เรานอนกันทั้งหมดที่นิเซโกะสามคืนนะคะ ก็ เป็นห้องสามคนเนาะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็เขาคิดคนละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เยนต่อคนต่อคืน รวมอาหารเช้าแล้วเนาะ โอ้ยหิมะเข้าปาก <laughs> หิมะเข้าปาก
หมื่นห้าหรอ
เฮ้ยเดินช้าๆรอรี่หน่อย
หมื่นห้าต่อคนต่อคืนเหรอ
ใช่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เยนต่อคนต่อคืนนะคะ ก็ตกประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย บาทต่อคนต่อคืนค่ะ ก็ มัดจำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เราจะไป จ่ายตอนเช็คอินค่ะ ให้ดูความฟูของหิมะ โอ้โห ฟูมาก โว้ ยอดค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ คึกคืนคับคั่ง เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายหน้านะทุกคน นี่นะคะ ร้านเปอร์เซ็นต์อาราบิก้าค่ะ ร้านยอดฮิตนะคะ นี่ที่ใครๆก็มากันนะคะ เห็นนะคะ ที่นี่คนจะแบกสกีสโนว์บอร์ด เฮ้ย แบกสโนว์บอร์ดเดินอย่างนี้กันเป็นว่าเล่นเลยค่ะ นี่ นี่ไงนี่ฮิราฟุหนึ่งแปดแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งกันค่ะ โอ้ยหนาวอ่ะ หนาวไหม
ไม่หนาวแล้ว
เลี้ยวซ้ายเด้อเลี้ยวซ้าย
อ้อมเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เราต้องเดินฝั่งไหนเนี่ย เลี้ยวซ้าย อันนี้ข้างหน้าเนี่ยนะคะ อันนี้คือ เดี๋ยวเราดูให้ว่าเลนไหน sorry อันนี้ก็ร้านราเมงดังหน้าปากซอยที่พักเราเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องพาเพื่อน โอ๊ยตรงนี้เข็นลำบาก สงสัยฉันต้องช่วยพวกเธอละ มา เอามานี่ เอาถุงขยะมานี่ มาช่วย ไปกันได้ไหมนะ
นี่ระวังลื่นมาเหยียบตรงนี้มาเหยียบตรงนี้
รีถือ ถือ เดี๋ยวเราช่วยลาก มา โอเค โอเค ไป ได้ โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ วิถีแบกเป้เกอร์นะคะ เพราะว่าเราต้องพาเอาอีกมือนึงมาคอยช่วยเพื่อนลากค่ะทุกคน นี่นะคะ <laughs> เธอถามว่าหนาวไหม
ไม่หนาวแล้ว
เอาเหรอ หายหนาวแล้วเหรอ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินไปที่พักกันนะคะอ้าว
พอเดินจนเหนื่อย
ถึงที่พักแล้วว่าเร็วจังเลย เนี่ยที่พักเราอยู่ซ้ายมือนะคะ หลอดโคโล เอาเอาคนข้างหลังอะเร็ว เร็วหน่อย
ไปแกไปพูดต่อ
เออ ฮะ
ไปพูดต่อทิ้งกระเป๋าเราไว้
เอาเหรอ ไม่ เอาคนข้างหลังเร็วทำไมช้าอย่างนี้แล้ว เข็นมา
ค่ะ
เข็นมา นี่ถึงแล้วนะคะที่พักเรา นี่ค่ะ หลอด
นี่นี่นี่
โคโลพุคลุนะคะ อ๋อ นี่เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ตรงนี้เลย
สกิล
เออ โอเค นี่ค่ะ ที่พักเรานะคะ เย้ ถึงแล้วค่ะ โบกมือหน่อย เย้
รอเพื่อนอีกคนนึง
ส่วนคนนี้นะคะ
พักที่เดียวกันเลยอ่ะคนนั้นอ่ะคุณลุงอ่ะ
ตาตอนยอน ตาตอนยอน ตาตอนยอน
ตาตันยาน
เย้ ถึงแล้วนะคะ หลอดโคโลพุคลุนะคะทุกคน
พักที่เดียวกันกับเราไหม
เย้ เป็นที่พักสไตล์ครอบครัวนะคะ เดี๋ยวไปเช็คอินกัน
เดี๋ยวดิ
ดีกว่าค่ะ
เอามือยังเข้าไม่ได้เลยไม่อ้อมเลยนะ
ฮัลโหล นี่นะคะ ใครใช้กระเป๋าลากนะคะ ก็ต้องยกกันไปแบบนี้นะคะทุกคน อ้าว แล้วทำไมฉันไม่ช่วยเพื่อนล่ะ เอ๊ะ เข้ามาข้างในกันนะคะ บรรยากาศก็จะอบอุ่นหน่อยค่ะ
I like uh, my pen
ไม่เป็นไร
อ๋อให้ให้ให้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเจ๊ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Hi.
What's your name?
Uh, I'm Ayako.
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 Ayako. Ayako. Ayako.
Nice to meet you.
Ah, okay.
Thank you.
<laughs> So cool, my hand. Yeah, yeah.
So first, may I see you guys passport?
Okay.
ไม่ได้จุด
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เช็คอินนะคะ อ่าแล้วอันนี้ก็จะมีที่นั่งเล่นประมาณนี้โอ้ให้ดูหิมะนะคะ หิมะสูงแบบนี้เลย ว้าว สี่โมงเย็นฟ้าก็มืดแล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นห้องนั่งเล่นแบบนี้นะคะ มีทีวี มีนั่งพักผ่อนนั่งเล่นกัน แล้วก็มาทางนี้นะคะ นี่มีพวกโบรชัวร์ให้นะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่ะ มีห้องน้ำให้นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็น ski room ค่ะทุกคน นี่เขาก็จะให้เราคนละหนึ่งตู้ต่อหนึ่งคนนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเราไปเอาอุปกรณ์สโนว์บอร์ดมา ก็เดี๋ยวจะมาเก็บที่นี่ค่ะ นี่คนเขาก็ไว้กันอย่างนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็ออกทะลุอีกฝั่งเลยด้วยนะคะ นี่บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่อย่างนี้ก็ยังไม่หยุดตกนะคะ โอ้ยฟินมากเลยอ่ะ นิเซโกะวันแรกนะคะ ว้าว พอเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้คีย์การ์ดมาแล้วค่ะ ห้องสามสองสองนะคะ เป็นชั้นสามค่ะ ห้องยี่สิบสองนะคะ และที่นี่นะคะมีสามชั้นค่ะ แต่ว่าไม่มีลิฟต์นะคะทุกคน เพื่อนฉันก็เลยจะต้องแบกกระเป๋าขึ้นมาอย่างนี้นะคะ โอเค โหเพื่อนแข็งแรงมากเลยอะลี่เอานี่มา เอานี่มา โอเค
เดี๋ยวให้ชมลงไปช่วยแกทีหลัง
เดี๋ยวเราไปที่ห้องกันก่อนนะคะ สามสองสองค่ะ เดี๋ยวไปเปิดประตูให้เพื่อนก่อนนะคะ นี่นะคะพอถึงชั้นสาม สามสองสองไปทางนี้ค่ะ นี่ทางเดินก็ไปโล่งโปร่งสบาย อ้าวเลยห้องห้องของเราตรงนี้นะคะ สามสองสองค่ะทุกคน นี่นะคะ ที่นี่ไม่ใช่ระบบคีย์การ์ดนะคะ เป็นระบบกุญแจค่ะ อ้าวทำไมไขไม่ได้วะ ทำไมไขไม่ได้วะ อ้าวชิบหายแอ้าวผิดลูกค่ะ เอ้าได้แล้วนี่ โอเค พอเข้ามา ที่นี่ไม่มีระบบคีย์การ์ดนะคะ เป็นระบบเปิดไฟค่ะ พอเราเข้ามานะคะ นี่บรรยากาศห้องอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเปิดไฟ เฮ้ย ไม่มีไฟในห้องน้ำอ๋อ มีมีรองเท้าให้นะคะ อ้าว มีโถส้วม ให้นั่งอย่างนี้ ระบบนี้นะคะ ทิชชู่ แล้วข้างหลังมีอะไร ไม่มีอะไรนะคะ เขาบอกของเรามีห้องน้ำในตัวแล้วห้องน้ำในตัวอยู่ไหน อ้าว อยู่ฝั่งนี้ อ๋อ ก็คือคนฉี่ฉี่ฝั่งนี้ได้เลย เข้ามาได้เข้ามาได้ไม่เป็นไร เข้าห้องน้ำก่อนเลยจ้า นี่นะคะ อ๋อ นึกว่าห้องก็ดีนะทำแบบนี้ก็คือใครปวดปัสสาวะก็เข้าฉี่ห้องนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากอาบน้ำก็คืออาบน้ำที่ห้องนี้ได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ที่นี่เขาจะมีผ้าเช็ดตัวให้วันละหนึ่งชุดนะคะ นี่ประมาณนี้ ห้องน้ำก็คือขนาดไม่แคบนะทุกคน ขนาดแบบสบายมากเลย แล้วก็มีแก้วให้สามใบค่ะ มีที่ล้างมือนะคะ มีน้ำร้อน น้ำเย็น นี่ประมาณนี้ มีมีเล่นเล่นเล่นสโนว์บอร์ดเสร็จแล้วก็มานอนได้เลยนะเนี่ยทุกคน ในราคาคืนละคนละ สองพันห้าร้อย หกร้อย อ๋อ นี่เขามี bodysuit มีสบู่กับแชมพูให้ด้วยนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้ เป็นเสื่อทาคามิ เอาเขาปูให้เราเลย <laughs> ขอโทษที นี่นะคะ เป็นสามเตียงแบบนี้เลยนะคะ โอ้แล้วก็มีทีวีน้อยนะคะ โอ้ทุกคนมีที่วางของแบบนี้ ไม้แขวนผ้าเยอะมาก แล้วฉันขนมาจากเมืองไทยทำไมคะทุกคน <laughs> แล้วก็มีตู้เซฟนะจ๊ะ นี่ โอ้ ฝั่งนู้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นมาดูนะคะว่ามันจะเห็นวิว อุ้ย เห็นวิว เห็นวิว ลานที่เราเล่นสกีด้วยทุกคน นู้น เห็นป่ะเขายังเล่นกันอยู่เลยนะคะ นี่มองจากฝั่งนี้ ทักทายเลยค่ะสันสุดา เดี๋ยวฉันไปเอากระเป๋าให้นะคะ เอาคนนี้ปวดห้องน้ำยังไม่ไปเข้าห้องน้ำอีก อือหือ นี่นะคะ แล้วก็มีรองเท้าให้คนละคู่อย่างเงี้ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีถุง อ๋อเนี่ยคือถุงใส่ผ้าเช็ดตัวที่เราใช้เนาะ ใช่ไหมที่เขาบอกแล้วก็ผ้าเช็ดตัว แล้วก็แขวนไว้หน้าห้องนะคะ อันเนี้ยเดี๋ยวพอพรุ่งนี้ใช้ผ้าเช็ดตัวเสร็จใส่ถุงดำนี้ แล้วก็แขวนไว้หน้าห้อง แล้วก็มีชุดนอนให้ด้วยนะคะ เป็นชุดสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ นี่คนละชุด มีไดร์เป่าผมให้ มีกาต้มน้ำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดเลยนะ
ไม่แน่ใจยูกาตะ
อ๋อ เป็นชุดยูกาตะ แล้วอันนี้คืออะไรอะ
เป็นชุดแบบเหมือนชุดนอนเป็นสายผูกเอว
อันนี้คืออะไร อ๋อเหรอ อ๋อ นี่คะ คือใครไม่พกชุดนอนมาก็มีชุดยูกาตะเลย
เป็นชุดคลุมชุดนอนอีกที
อ๋อ โอเค แล้วก็ที่นี่ทำความสะอาดทุกกี่วันนะลี่ สี่วัน แต่เรานอนแค่สามคืนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำความสะอาดกันเองค่ะ <laughs> ปลั๊กไฟเหมือนบ้านเราไหม เหมือนจะเหมือนนะ
เหมือนนะ
แต่เราก็เอาอะแดปเตอร์ Universal มา
อืมอืม
ใช่ ข้างบนคือวางแบบล็อกเกอร์ได้ เอ๊ะ วางแบบ
ของ
ของแบบได้เยอะเลยอ่ะ ใช่ ก็อันนี้นะคะ มีกาต้มน้ำร้อนเผื่อใครจะซื้อมาม่าคัพมาทานก็ work เลย เอ้า ตอนนี้คุณสันสุดาเข้าห้องน้ำไปแล้วนะคะ ตอนแรกลิลลี่เขาจะมาเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ แต่ประทับใจเนี่ยมากเลยอ่ะ ลี่ เห็นไหม ลี่ลงไปนอนดิ ไหนลองรีวิวดิ ไหนลองลงไปนอนให้หน่อยดิ นี่นะคะ ลิลลี่สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนนะคะ นี่นอนพอดีเลย นี่นะคะ พอเล่นสโนว์บอร์ดสกีมาก็โหฟินนะ มันดูเหมือนเล็กเนาะ แต่มันก็ใหญ่
โอเค
โอเค หลับเลยไหม <laughs> ขอบคุณมากค่ะ <laughs> นี่ก็บรรยากาศประมาณนี้นะคะ ห้องนอนสามคนค่ะ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะคะ แล้วข้างล่างเขามีอะไรนะ คล้ายๆออนเซ็น
มีห้องไม่มีห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำส่วนรวม
ห้องอะไรนะ เออ
ก็คือลงไปใช้ได้เหมือนกัน
มันเหมือนออนเซ็นไหม
เขาบอกว่ามีอ่างแบบนี้เหมือนกันแต่ไม่ใช่แบบว่าแต่ไม่ได้เป็นออนเซ็นแบบต้องแก้ผ้าออกไป
อืม โอเคจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปรีวิวอาหารเช้ากันนะกี่โมง
เจ็ดโมงถึงแปดโมงครึ่ง
โอเค บ๊ายบายอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะคะ ไม่ทันละลิลลี่ นี่นะคะ เราก็มาทาน breakfast กันนะคะ ห้องทาน breakfast กับดินเนอร์ตอนเย็นเท่ากัน
We just came to
For two people
people another
So one
the other one
one. No, no, no. We'll come later.
late, come later.
Yeah.
yeah อือฮึ
Okay. Keep and this card and uh, take food over there.
Okay.
There.
โอเค thank you เข้ามาก็รับการ์ดนะคะ
Thank you.
ไหนโชว์การ์ดสิ บัตรตั๋วกินข้าวนะคะ แล้วก็ไปนั่งเอากับข้าวกันจ้า พอเข้ามาก็มีพวกกาแฟ น้ำส้ม Hello ค่ะ นี่ตรงนี้ก็ลายอาหารจะเป็นพวกนี้ เฮ้ย คล้ายๆซูชิเลยอะไข่ปลาของฉันแซลมอน มีคอนเฟกต์ด้วยลี่ มีคอนเฟกต์ขนมปัง thank you เฮ้ย อาหารฝรั่งก็มี มีทั้งลายอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ฝรั่ง อันนี้ไข่คนเนาะ นี่รีทานไข่คนแต่เช้าเลยจ้ะ แล้วก็เป็นไส้กรอกนะจ๊ะ วิวฟินฟิน มาทานอาหารเช้ากันก่อนค่ะ บรรยากาศ นี่นะคะ เราก็ตักคอนเฟกมา ไส้กรอกมา <laughs> มีไข่ปลาด้วยนะจ๊ะแซลมอนแล้วก็ข้าวเรียวอะไรมา เหมือนกัน คล้ายๆกัน นี่ แล้วก็ทานกินลมชมวิวอย่างนี้นะจ๊ะ และเราก็เห็นว่าที่โรงแรมมีดินเนอร์นะคะ สองพันสองร้อย เยน ไหนมีอะไรบ้างอ้อม หืม
ห้าร้อยบาทจ้า
นี่อันนี้เขาคืออะไร
ก็จะมีอันนี้
ไม่รู้
ก็จะเป็นเหมือนเนื้อย่าง
อ๋อ โอเค แล้วก็มี
ใช่แบบเนื้อผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าผัดเอง
อืม อือหือ
เครื่องเคียง อันนี้ก็เครื่องเคียง
เครื่องเคียง
นี่ก็เครื่องเคียง อันนี้ก็เป็นปลาค่ะ
มีช็อกโกแลตด้วย
มีของหวานแล้วก็อันนี้คือปลาดิบ
แล้ว อือหือ โอเค เป็น
ประมาณนี้
ไซส์มินิ แล้วก็มีแค่พวกเรานะคะ แค่นี้จริงๆ ที่ทานดินเนอร์ของโรงแรมค่ะ นี่แต่เขาก็ให้เรา นี่มิโซะซุปใช่ไหม ใช่ป่ะ
อืม
หอมเลย
แต่เดี๋ยวเราอาจจะต้องบอกเขานะ เพราะว่าเราต้องจุดไฟ
แล้วก็มีข้าวให้ด้วยทุกคน อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอเค มื้อเย็นของเราที่โรงแรมนะคะ ลิลลี่อยู่ไหนเนี้ย หาลิลลี่ไม่เจอ บ๊ายบาย
กินข้าวก่อนนะ
ก็นะคะ หลังจากที่เรานอนที่โรงแรม LodgeKoropukkuru มานะคะ สองคืนนะคะ ผู้ก็ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าโรงแรมเนี้ยเจ้าหน้าที่บริการดีมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ไกลจากสกีรีสอร์ทลานแกรนด์ HiraFU ที่เราเล่นกันค่ะทุกคนห่างเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ แต่ว่าต้องเดินขึ้นเนินไปค่ะ แล้วก็วิธีการจองนะคะ คือตอนแรกอ่ะผู้จองที่มิดทาวน์นิเซโกะค่ะ ซึ่งมันอยู่แบบไกลตรงนู้นเนาะ ห่างจากลานสกีไปประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลค่ะ ก็คือถ้าจองตรงนู้นอะเวลาเราเล่นอะมันจะลำบากเนาะ เพราะว่ามันต้องขนสโนว์บอร์ดขึ้น รถ shuttle bus ไปกลับจากที่พักกับลานสกีเนาะ ผู้ก็เลยตัดสินใจหารีวิว เจอรีวิวในพันทิปเขาแนะนำดีมากเลย เขาบอกเนี่ยโรงแรมเนี้ย LodgeKoropukkuru เนี่ยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากสกีรีสอร์ท ผู้ก็เลยหาวิธีการจองว่าจะจองไง เขาบอกว่าให้ติดต่ออีเมลไป ก็อีเมลไปคุยกับทางโรงแรมนะคะ ก็คือไม่ต้องห่วงเนาะ เราอีเมลภาษาอังกฤษได้เลย เจ้าหน้าที่ก็น่ารักดูแลดีมาก อย่างผู้มาปลายเดือนธันวาเนาะ ประมาณกลางเดือนกันยาผู้ก็จองละ ก็คือจองล่วงหน้าสามเดือนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็แบบว่า คือเขาจะตอบช้าหน่อยเนาะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้ง ครั้งแรกก็ไปถามไปก่อนว่ามีห้องว่างพักไหม ครั้งที่สองก็บอกว่าอ๋อมีนะ แล้วเขาก็จะบอกบอกว่าเราว่าต้องมัดจำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาจ่ายที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกรายละเอียดการจองต่างๆ แล้วเราจะจองห้องแบบไหนเนาะ ถ้าเราโอเคก็ให้โอนเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขา แล้วส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาเช็คอินที่โรงแรมนะคะ ส่วนพวกผู้เนี่ยเนาะ ก็จองกันเป็นแบบ ห้องพักแบบ Japan style นะคะ แบบญี่ปุ่นเป็นเสื่อปูนอนทาคามินะคะ ก็สามคนเนาะ เราราคารวมอาหารเช้านะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เยนต่อคนต่อคืน ก็ตกประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย บาท ณ เรทช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้นะคะ ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่แนะนำเลย อ้อ แล้วก็ลืมแนะนำอีกอย่างก็คือ อันเนี้ยคือประตูทางเข้าเนาะ ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เขาจะมีตู้ล็อกเกอร์ให้ด้วยนะคะ ตู้ล็อกเกอร์คือได้คนละหนึ่งตู้ล็อกเกอร์ไว้เก็บอุปกรณ์สกีสโนว์บอร์ดก็คือจะอยู่ตรงทางนี้เลย เนี่ยเป็น ski room ก็คือไม่ไกลจากกันนะคะ ก็คือสบายมากเลย เล่นเสร็จแบกมาเก็บขึ้นห้องพักเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็มีห้องอาบน้ำให้เราอาบด้วยนะคะ เป็นห้องน้ำสาธารณะแต่ไม่ใช่ออนเซ็นเนาะก็เลือกอาบได้แยกหญิงแยกชายค่ะ แล้วก็จะมี <laughs> มีเป็นชุดนอนให้เราด้วยเนาะชุดนอน ชุดนอนยูกาตะให้เราใส่นอนค่ะ ก็คือใส่ลงมาทานข้าวเช้าได้ด้วย ก็คือเป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่ผู้แนะนำเลยค่ะ ก็คือถ้าสำหรับใครที่แบบกินง่ายอยู่ง่ายโรงแรมนี้ถือว่าดีเลย มีอาหารเช้าให้เนาะนอนพักสบาย แล้วก็ปากซอยนะคะเนี่ยปากซอย ตรงนี้มีราเมงเนาะร้านราเมงยอดฮิต แต่แนะนำว่าให้มากดบัตรคิวก่อนแล้วไปเดินเล่นไปทำนู่นไปทำนี่เพราะอย่างวันนี้ผู้กินอ่ะต้องรอสองชั่วโมง แล้วปากทางตรงนี้ก็จะมีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยา ซึ่งขนมกินเยอะมากแล้วก็ไม่แพง เดินมานิดเดียวนะคะเนี่ยค่ะ ก็ถึงละโรงแรมเรา LodgeKoropukkuru นะคะ ที่นิเซโกะคนก็จะแบกสกีกันมาเล่นอย่างนี้เลยเห็นไหมเขาก็เดินกันเป็นว่าเล่นเนาะอ่าถามสองสาวหน่อยจ้าเป็นยังไงบ้างจ้าพักที่นี่หันหน้าเข้าหาแดดหน่อย เป็นไงบ้างจ้าพักที่นี่
ดีค่ะ ก็ถึงแม้ว่าจะไปว่าโรงแรมอยู่ใกล้แล้วแต่ก็ห้าร้อยเมตรขึ้นเขาและแบกอุปกรณ์
เหมือนห้าร้อยแมวอะ
<laughs>
ห้าร้อย
มัน
เหมือนห้า
กิโล
ไม่ใช่ห้าร้อย
ร้อย เหมือนห้าร้อยเมตรคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
จริงๆมัน จริงๆคือผิดอะไรที่ออกมาจากชมพู่ห้าร้อยเมตรวงเล็บชมพู่
เอออะไรอย่างนี้แล้ว
สภาพขามันมันควรจะขามันไม่ใช่ขาคนทั่วไปทุกคน
ใช่ ห้องนอนด
ใครดูคลิปีก็คิดด้วยอ๋อแต่เอาจริงๆคือแบบหมายถึงราคาราคืออะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค
อืม ห้องนอนดีห้องน้ำอาจจะแบบเล็กๆไปหน่อย
อืมห้องนอนอะไรดีมากเลย
แต่ก็โอเคเออนั่นแหละแต่ก็เออเป็นที่ที่ดีราคาคุ้มค่า
ห้องสะอาดด้วย
อืม
อือหือ
พนักงานจิตใจแบบน่ารัก
อืมอืมอืม
อย่างนี้เลยน่ารัก
ทุกคนน่ารักเป็นคนแบบญี่ปุ่นหมดด้วยที่นี่แต่บอกก่อนนะคะที่นี่คือแบบพนักงานเป็นญี่ปุ่นหมดเลยทุกคนพูดยี่อังกฤษได้พูดได้พูดได้ค่อนข้างดีเลยเนาะ
อืม
อืม
อืมใช่ไหม
ขำขำดีพูดได้พูดได้
ใช่ไหมรู้สึกไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษกับเขานี่
แต่เขาก็จะคงความแบบทักทายเป็นญี่ปุ่น
อืม อืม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 
อะไรเป็นญี่ปุ่นแต่ถ้าเราตอบพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาก็คือตอบอังกฤษได้เขาฟังออกหมดอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ไม่ต้องกังวล
ก็ขอบคุณสองสาวมากนะคะ ที่มาร่วมเล่นสโนว์บอร์ดด้วยสงสารลี่มากเลยอ่ะยอมมาทรมานด้วย ส่วนคนนี้นะคะ อยากเล่นต่อค่ะทุกคนใช่ไหมอ้อม
อยากเล่นต่อ
เพราะว่าอะไรนะลี่เขาเล่นตอนอะไรนะ
ชีวิตเริ่มตอนเที่ยง
<laughs> สองคนนี้ตื่นมาเล่นตอนเช้าจ้ะ แต่คนนี้เล่นตอนเที่ยงนะจ๊ะ
แล้วเล่นตอนเที่ยง เที่ยงถึงเย็นจ้ะเป็น night snowboarding จ้ะ
โอ <laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะยังไงก็ฝากติดตามเลยนะคะ โยบ๊ายบาย น่ารักจัง